สวัสดีฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะ BOBO กันมาป่านี่ผมก็จะมาเล่น BB Racing นะภาค2นะ นี่ก็เป็นการใส่อาวุธนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะช่องด้านซ้ายก็เป็นการให้เอาอาวุธลงนะช่องด้านขวาก็เป็นให้เลือกอาวุธนะว่าจะเอาลง นะฮะว่าเราต้องการว่าจะเอาอันไหนลงนะฮะอาวุธแต่ละอันนะแต่ละอย่างเว้ยเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะมาในวันนี้นะเล่นแบบโซโล่นะบอกเลยอาจจะมีบอทมากแล้วก็ต่างชาติมากคนเล่นเยอะมากแต่คนไทยผมไม่รู้ว่าจะเล่นกันเยอะหรือเปล่าแต่ผมกลับมาเล่นนะฮะภาคแรกก็สนุกผมเล่น ครบทุกด่านแล้วเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะจังหวะนี้มาไปเลยฮะเก็บฮะเรียบร้อยฮะดูเหมือนจะได้กระสุนกระโหลกนะยิงแม็กนะจังหวะตบต้มระเบิดแล้วจังหวะสวยนะฮะไปกันต่อเลยฮะลุยเลยฮะพี่ต้มโอ้โหไอ้เหี้ยโดนมังกรสามหัว ภาค2บอกไว้ก่อนฮะมังกรสามหัวโคตรกระจอกไปเลยครับผู้ชมนะมีกระสุนอันใหม่โคตรเจ๋งกว่านี้ครับบอกเลยขนาดสายฟ้าภัยทางลัดแม่งแล้วข้ามสานะมันลงทุบเลยฮะจังหวะโอ้โหได้เตาแก๊สนะเปิดเตาแก๊สแม่งนะจังหวะนี้มาเปิดมาปุ๊บใช้ปั๊บเลยครับตอนนี้ก็ตีอยู่อันดับ3นะโอ้ก็โดนจัดการไปนะก็โดนลดลงมายังไม่ลดลงฮะจังหวะนี้ดีไปสักหน่อยจืดนะฮะ มันนั่นของกำลังคืนนะผู้ชมไปกันต่อแล้วระเบิดแล้วกดระเบิดแล้วตีระเบิดซับอุ้มระเบิดเลยฮะเป็นไงเลยพี่ล่าจะระเบิดกูไปแดกซะมึงเหอะมาจังหวะได้อะไรมาได้อะไรมา มาดูเหมือนจะได้เหอนะ โอ้ยดูเหมือนจะโดนควบคุมฮะ ดูเหมือน skill อันนี้ผมว่าอันนี้มันยังไม่โหดพอนะไอ้ลูกกิ้งกันเนี่ยนะแต่มันก็ยังช่วยลิ้นไหลอยู่นะแต่ผมว่ามันไม่เหมาะว่ะจังหวะนี้ไปกันเลยครับผู้ชมมาชุบแล้วฮะโอ้โหได้ระเบิดพลังนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะคนที่อยู่อันดับหนึ่งจะโดนนะฮะระเบิดแบบนี้เสร็จแน่น้องเหยต้มระเบิดเรียบร้อยครับผู้ชมนะหมุนไปวิวแหละไอตัวเขาอะที่มีเขาโอ้โหอ่ะ กระสุนข้างๆหมดแล้วนะแต่ก็ยังโหดอยู่นะแต่รู้สึกว่านะมันได้จะปรับใหม่นะฮะภาคแรกอะภาค2มันมาปรับใหม่จังหวะนี้ชุบเลยฮะ ได้ค้างคาวปีศาจนะผู้ชมมาอีกทีโอ้ใครใส่อันตีวะไอตัวเต้นระบำเหรอคิดว่าใส่อันตีแล้วลุงฮะ ลุงช่างทองเหรอมากลับมาฮะตีต่อฟื้นเลยครับของมันได้แล้วคลิปนี้ผมอาจจะเล่น3รอบนะผู้ชมนะจังหวะนี้ชุบนะฮะมาผมต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้แล้วจะนำให้ได้นะผู้ชมจังหวะนี้ครับ มายิงแม่งนะฮะชุบตุ้มเรียบร้อยนะฮะสวยนะฮะมีโล่ป้องกันอยู่ฮะ เฮโร่ก็อยู่นานนะจังหวะนี้มากลับไปเลยโอ้โหโอ้โหกันว่าจะอยู่อันดับหนึ่งที่ไหนได้ฮะผมเอารถไปชนที่นั่งวิวดูทะเลนะมันก็เลยนะ ตีอยู่อันดับ2เลยก็เลยรถไปอยู่อันดับ2นะฮะ จัดไปฮะด่านต่อไปครับผู้ชมนะบอกเลยด่านนี้โค้ดแบบว่านะ โค้ดดีเหลือเกินนะมีหลากหลายธรรมชาตินะมาลุยกันเลยฮะเปิดตัสโทโบโอ้โหไอ้เหี้ยโทโบไม่ติดฮะผมโอ้คันนี้เราจอดอยู่อันดับที่6นะอยู่หลังสุดเลยเมื่อกี้อยู่คันหน้าแต่ตอนนี้มาอยู่หลังแต่ไม่เป็นไรฮะมาอะไรฮะ ไอ้เหี้ยนะพุ่งมาเลยฮะรถผู้หญิงที่เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยที่ผมจี้หลังอยู่เนี่ย มันเหมาะรถของแกนี่เหมาะกับทางที่มันเป็นทรายนะผู้ชมนะอย่างเช่นดินพวกเรียบๆจังหวะนี้ป่ะโอ้โหไอ้เหี้ยโดนบังคับฮะถ้าเวียนหัวแบบนี้นะเรากดซ้ายมันจะไปขวาแล้วกดขวามันจะไปซ้ายเราต้องสลับเล่นเนี่ยแต่บางทีมันจะอาจจะงงนะผู้ชมนะมาจังหวะนี้ก็หลีกเลี่ยงมาได้ครับตีอยู่อันดับเวล4จังหวะนี้โอ้โหมีแมงป่องซะด้วยฮะจังหวะนี้ภาค2บอกเลยภาคนี้นะในด่านนี้ภาคแรกยังไม่มีเลยด่านนี้จังหวะนี้ drift ต่อชืดเลยฮะโชว์ฮะนะไม่ใช่อยู่ใน The Fast นะแต่ก็ทำได้อยู่แล้วนะในการ drift มาจังหวะนี้มาไปกันต่อเลยฮะโอ้โหมีโล่ป้องกันดูเหมือนได้เลยโอ้โหเตาแก๊สฮะของโปรดอร่อยห่อเลยจังหวะนี้กดเทอร์โบฟูบเลยฮะพุ่งมาเลยจ้าอวกาศมาแล้วฮะความเร็วนะฮะอืดท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกนะถ้ามาเล่นเกมนี้บอกไว้ก่อนนะไปเล่นกันได้นะซิ่งบนถนนมันอันตรายนะมาซิ่งกันในเกมดีกว่าโคตรสนุกนะจังหวะนี้โอ้โหโดนขโมยฮะดูเหมือนจะเจอของนะของใส่นะฮะในการขโมยฮะถอดออกนะฮะเพื่อไม่เป็นการใช้ได้แต่เราเก็บใหม่ฮะไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้ข้ามน้ำทะเลแม่งนะฮะชุบนะฮะไปตามหาวันพีชเลยกันนะไม่ใช่ผิดเรื่องนะฮะจังหวะนี้โอ้โหเหมือน ulti ของไอ้เจ้าไวกิ้งนะฮะที่ใส่หน้ากากนะฮะนะแกใช้ ulti แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตอนจบนะฮะตอนใกล้จะจบเกมหลังๆเกมมาจังหวะนี้เปิดเลยฮะระเบิดเลยฮะจังหวะนี้โอ้โหชอบจริงๆนะฮะระเบิดไปเลยฮะไม่สาวน้อยนักมวยจังหวะนี้ได้อะไรวะโอ้ได้หัวกะโหลกพีชีพนะฮะจังหวะนี้ไป ไปกันเลยครับผู้ชมแล้วฟูบดีฟโอ้โหโคตรแบบโคตรช้าเลยครับผู้ชมชืดนะฮะไม่มีการโชว์โอ้โหแต่ก็โชว์นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้ชืดเลยฮะโอ้โดนยิงข้างๆหมดเลยนะปีศาจอะมาทำไมวะเนี่ยคราวนี้ผมต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้นะจังหวะนี้มาไปเลยฮะชุบแล้วกดเลยไม่ได้ ulti เลยโอ้เย็ดแม่เฮ้ยใจเย็นพี่จังหวะนี้กด ulti นะครับผู้ชมโอ้โหไอ้เหี้ยยังเดี๋ยวเราจะกด ulti ตอนที่ไม่ใช้น้ำแข็งนะบอกนะฮะที่มันเป็นรูปตุ่มๆพวกดำๆพวกสีดำพวกนี้อย่าไปใกล้เดี๋ยวมันจะระเบิดนะแล้วไปต่อเลยแล้วกันนะผู้ชมปุ๊บกด ulti นะจังหวะนี้เปิดโล่นะจังหวะตีอยู่อันดับหนึ่งซะได้ฮะแทงคงไม่เป็นไรฮะทุบเรียบร้อยนะฮะถึงมันจะระเบิดก็ระเบิดเถอะแต่เรามีโล่แล้วไงฮะมันก็ป้องกันได้ฮะโอ้โหก็อยู่อันดับหนึ่งสักทีเมื่อกี้อยู่อันดับสองมาแก้มือใหม่ฮะ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นนะในด่านฮาวายนะหรือว่าด่านทะเลนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเล่นโอ้โหปูน้อยค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มีนะฮะปูใหญ่นะ มาเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ one two three โอ้โหคันนี้เราก็อยู่คันลำดับที่3แล้วนะ รถคันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะหรือว่าถ้าคนมาเล่นนี้ทำไมผมไม่เล่นทำไมไม่เล่นทำไมไม่ได้รถดีๆวะ ท่านผู้ชมต้องเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีภารกิจให้เก็บรถนะฮะถ้าเราชนะเราก็จะได้นะต้องอยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นนะถึงจะได้นะจังหวะนี้ก็ได้แล้วครับ ผมก็ไปได้ไล่เก็บรถนะรถของผมตอนนี้มี4คันนะจังหวะนี้4คันนะจังหวะไปกันเลยฮะโอ้โหระเบิดเลยโอ้โหระเบิดคันหน้าเลยโอ้โหมาตีอยู่อันดับหนึ่งนะฮะจังหวะนี้ไปกันเลยฮะมา drift ต่อฮะซื้อโอ้โหมีการ drift นิดหน่อยเวลา drift นี่ยางมันจะเปลี่ยนสีนะฮะมีไฟล้อเอฟเฟกต์สวยมากนะจังหวะนี้โอ้โหได้ หัวกะโหลกพลีชีพนะจังหวะนี้โอ้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรฮะมีน้ำแข็งโอ้จังหวะนี้โดนซ้ำสองเลยกูนะจังหวะแรกดูแลไม่ได้จังหวะแรกป้องกันได้จังหวะที่สองเจอค้างคาวแล้วเละเละไปซะเฮ้อล้วงไปเลยไม่ละฮะเจอกระสุนโอ้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้โคตรโกงไอ้เหี้ยรถพุ่งไปแต่ตัวไม่ไปโคตรกวนเลยจังหวะนี้ไปกันต่อเลยฮะตีอยู่อันดับ3แล้วจังหวะนี้มาจังหวะนี้โอ้โหตีอยู่อันดับ2แล้วเปิดโล่ป้องกันแล้วกุ๊กไก่นะกล่องกุ๊กไก่เรียบร้อยมนุษย์ต่างดาวไปโดนแล้วจังหวะนี้โอ้โห ulti ตัวใหม่นะอันนี้ก็เป็นตัวฮีโร่ตัวใหม่นะตัวผู้หญิงนะ ulti ที่ผมโดนนะไปกันต่อเลยจังหวะนี้ฮะตีอยู่อันดับ2ฮะจังหวะนี้รีบไปโอ้โหมนุษย์ต่างดาวโอ้โหไม่เป็นไรฮะโอ้ย้อนกลับมาที่เดิมไม่เป็นไรสวยนะจังหวะนี้โอ้ขอบคุณมนุษย์ต่างดาวจริงๆที่ทำให้เราได้กลับมาเอาของเหมือนเดิมนะจังหวะเนี้ยตัวมนุษย์ต่างดาวคือแบบว่า ulti ของมันคือถ้ามันกดปุ๊บมันจะเคลื่อนย้ายอะไอตัวที่อยู่ข้างหน้ามันก็จะสลับกันนะตัวที่อยู่ข้างหน้าก็สลับไปอยู่ด้านหลังแล้วตัวมันก็จะไปอยู่ข้างหน้าจังหวะนี้ไปเลยผมต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้จังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ สวยนะสวยพี่สวยนะจังหวะนี้ไปอยู่อันดับไหน ตีอยู่อันดับหนึ่งได้ฮะนะ วันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะนี่อาจจะเป็น EP แรกคราวหน้าก็จะลงอีกนี่ก็เป็นรถของผมแหละมี5คันมี5คันนะรวมคันแรกที่มันให้มาด้วยที่เริ่มเกมมาแล้ววันนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะนี่ก็เป็นรถนะฮะถ้าอยากได้รถก็ต้องเล่นเก็บเรื่อยๆนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะผมก็มีตัวละครก็ไม่มากนะก็คือตัวละครตัวใหม่มาเยอะมากในเกมนี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามบ๊ายบายนะฮะ